ครับคุณแม่ ผมเป็นนักศึกษาพยาบาลจากอาทิตย์ที่แล้วครับ ชื่อนายบูรพาบัวจันทร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนวัตกรรมนะครับ ให้คุณแม่ นวัตกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนะครับ ให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และเพื่อให้คุณแม่มีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการอาหารนะครับ และรับประทานอาหารได้ถูกต้องตามหลักนะครับ เพราะว่าจากการสังเกต และสอบถามข้อมูลจากคุณแม่ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พบว่าการบริโภคอาหารที่ทราบนะครับ ก็จะเป็นการรับประทานอาหารพวกขนม แล้วก็กาแฟในช่วงเช้าใช่ไหมครับและรับประทานอาหารวันละ2มื้อ
ใช่
ครับ ก็เลยมันอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ ที่ก่อให้เกิดสุขภาพไม่แข็งแรง หรือว่าก่อให้เกิดโรคเรื้อรังนะครับ วันนี้ก็เลยจะมีแนว ผมก็เลยมีแนวคิดมานำเสนอเกี่ยวกับการบริโภคอาหารให้คุณแม่นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้คุณแม่มีความรู้เกี่ยวกับการบริโภค ด้านอาหารนะครับ และก็ปฏิบัติตัวในการบริโภคอาหารได้ถูกต้องนะครับ และเพื่อส่งเสริมให้สุขภาพคุณแม่แข็งแรงนะครับ นวัตกรรมที่ผมทำมาก็คือธงโภชนาการผู้สูงอายุนะครับ ธงโภชนาการผู้สูงอายุนะครับ ก็คือ สารอาหารนะครับที่เหมาะสมต่อร่างกายของผู้สูงอายุนะครับ ในผู้สูงอายุจะมีความต้องการพลังงานและสารอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ และรับประทานอาหารได้ครบ5หมู่นะครับ โดยนะครับจะแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ เป็นพวกข้าวแป้งนะครับ วันละ 7-9 ทัพพีครับ ต่อวันครับ แล้วก็จะเป็นผักวันละ 4-6 ทัพพีต่อวันครับ ผลไม้วันละ 3-5 ส่วนครับ ต่อวัน นมนะครับ วันละ 1-2 แก้วครับ และเนื้อสัตว์วันละ 6 ช้อนกินข้าวครับ น้ำตาล น้ำมันเกลือทานให้น้อยที่สุดครับ ก็คือพวกเครื่องปรุงนั่นเองครับ ข้าวแป้งนะครับ ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ มีสารอาหารให้พลังงานนะครับ ควรทานมื้อละ2ทัพพีครับ แบ่งเป็น3มื้อครับ แล้วก็จะเป็นผักนะครับ ผักก็จะให้วิตามินและเกลือแร่นะครับ ที่จำเป็นต่อร่างกายครับ และมีใยอาหารนะครับ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีครับ ผลไม้นะครับ ผลไม้ก็จะให้วิตามินเกลือแร่นะครับ และใยอาหารนะครับ เลือกทานผลไม้ตามฤดูก็จะดีครับ ส่วนเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะเป็นจำพวกโปรตีนนะครับ ให้กินวันละ 6 ช้อนกินข้าวหรือแบ่งกินมื้อละ 2 ช้อนครับ ถึง 3 ช้อนนะครับ นมก็ให้กินวันละ 1 แก้วหรือ 2 แก้วก็ได้ครับ ถ้ากินเนื้อสัตว์น้อยเราก็กินนมเยอะขึ้นครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำมัน เกลือวันละน้อยๆครับ ก็คือรสหวานมันเค็มนะครับ 6 6 1 ครับ ก็คือ 6 ต่อ 6 แล้วก็ต่อ 1 ครับ ก็คือน้ำตาลไม่ควรเกิน 6 ช้อนชานะครับ ต่อวัน น้ำมันก็ไม่ควรเกิน 6 ช้อนชาต่อวันครับ เกลือไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาต่อวันนะครับ และใน 1 วันนะครับ เราก็ควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้วครับ และออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็จะให้คุณแม่นอนพักผ่อนวันละ 7-9 ชั่วโมงครับ ก็จะมี 1 มื้อนะครับ ว่ากินอย่างไร ก็คือ 1 มื้ออาหาร สมมุติว่าเป็นมื้อเช้าของเราก็จะกินข้าวกล้อง หรือว่าข้าวพวกแป้ง 2-3 ทัพพีครับ แล้วก็กินเนื้อสัตว์พวกปลา เนื้อไม่ติดมันนะครับ 2-3 ช้อนครับ แล้วก็กินผัก 1-2 ทัพพีครับ แล้วก็กินน้ำเปล่า 1 แก้ว นมจืด 1 แก้ว แล้วก็จำพวกผลไม้เพิ่มเติมก็ได้ครับ เวลาว่างนะครับ นี่เป็นอาหารใน 1 มื้อของเรานะครับ เช่นมื้อเช้าเที่ยงแบบนี้ครับ คุณแม่พอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วก็จะมาแนะนำให้กินอาหารนะครับ ให้หลากหลายนะครับ ในสัดส่วนที่เหมาะสมและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวนะครับ ว่าสังเกตว่าน้ำหนักตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นครับ ไม่สม่ำเสมอ 2นะครับ กินข้าวเป็นหลักครับ เน้นข้าวกล้องขัดสีน้อยครับ 3นะครับ กินพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลให้มากนะครับ กินปลาไข่เนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะครับ ถั่วและเมล็ดพันธุ์เป็นประจำครับ 5นะครับ ดื่มนมและผลิตภัณฑ์เป็นประจำครับ 6นะครับ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง หวานจัด เค็มจัดครับ 7นะครับ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวานครับ 8นะครับ กินอาหารสะอาดปลอดภัยครับ 9นะครับ งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ คุณแม่จำได้ไหมครับว่า รสหวานมันเค็มควรหวานมันเค็มกินวันละไม่เกินกี่ช้อนครับ
เกลือไม่เกิน1ช้อนชาน้ำตาลไม่เกิน2ช้อนชาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไว้ได้ละ
จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณแม่
ค่ะในช่วงนั้นแล้วก็ มันนี่ มันนี่แม่ก็ไม่ค่อยนั่นเนาะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอกพอรู้ว่ามันไม่นั่นก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ของ รสหวานมันเค็มนี่ แม่รู้สึกว่า จะทำได้อยู่
ความเค็มนะครับที่เราจะรู้จักก็คือเกลือนะครับ
จ้ะ
เกลือก็คือโซเดียมคลอไรด์นะครับ
อืม
ที่จะไม่ให้รับประทานเกินวันละ1ช้อนชานะครับเพราะว่าจะส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังตามมาเช่นโรคไตนะครับ แล้วพอเกิดโรคไตเรื้อรังก็จะทำให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายล้มเหลวลงครับ อันนี้ผมก็จะทำ เป็น แบบอาหารมาให้ครับว่า ในอาหารนี้ว่ามีโซเดียมหรือว่าเกลืออยู่เท่าไหร่ครับ เช่นมาม่านะครับ ก็จะมีเกลืออยู่3/4ของช้อนชาเลยครับ ก็กินมาม่าไปแค่ซองเดียวนะครับก็เกือบกินเกลือไปแล้วถึง1ช้อนครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็น ข้าวต้มครับข้าวต้มหมู1ถ้วยนะครับมีเกลือ1/3ช้อนชาครับก็ยังน้อยอยู่นะครับ ข้าวมันไก่นะครับมีเกลือ1/2ช้อนชาครับก็ครึ่งหนึ่งครับครึ่งช้อน ผัดไทยกุ้งสดนะครับ1จานมีเกลือ1/2ช้อนชาครับ ไข่เจียวนะครับมีเกลือ1-2ช้อนชาครับ กะเพราไข่ดาวครับก็มีเกลือ1/2ช้อนชาครับ กะปิที่เรากินนะครับกะปิ1ช้อนชานะครับก็จะมีเกลือ1ช้อนชาเลยครับ ปลาร้า1ช้อนกินข้าวครับจะมีเกลือสูงถึง3/4ช้อนชาครับ ซีอิ๊วครับพวกเครื่องปรุงซอส ก็จะมีเกลือครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็น นวัตกรรมที่ทำมาให้คุณแม่ไว้ดูก่อนเลือกรับประทานนะครับ แล้วก็จะ ก็จะมีคำแนะนำใน อาหารที่ช่วยลดความดันและ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ความดันสูงนะครับ อาหารที่ควรรับประทานนะครับ ก็จะมี1นะครับ คือข้าวหรือแป้งที่ไม่ขัดสีนะครับ พวกข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะครับ ขนมปังนะครับ ที่จะเพราะว่า ข้าวที่ไม่ขัดสีนะครับ ก็จะช่วยให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ควบคุมน้ำหนักนะครับ ป้องกันการเกิดความดันสูงนะครับ เบาหวานแล้วก็ไขมันส่วนเกินนะครับ 2นะครับ ผักที่มีโพแทสเซียมสูงก็คือ จำพวกนะครับ บรอกโคลีนะครับ ขึ้นฉ่าย หน่อไม้ฝรั่งนะครับ แครอท มะเขือเทศ มันฝรั่งนะครับ เห็ด โดยผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยใน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดความดันโลหิตสูงนะครับ ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ 3นะครับ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงก็เป็นพวกอะโวคาโดนะครับ กีวี กล้วย และส้ม ฝรั่งนะครับ แคนตาลูป สับปะรดนะครับ แอปเปิลนะครับ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเหล่านี้นะครับ จะมีส่วนช่วยลดความดันสูงนะครับ รักษาความดันสูงได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็ยังมีผลไม้จำพวกหนึ่งก็คือตระกูลบลูเบอร์รี่ครับ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะครับ ก็จะ เป็นแหล่งรวบรวมวิตามินนะครับ แร่ธาตุนะครับ ใยอาหาร และมีสารที่ช่วยป้องกันการเกิดความดันสูงด้วยครับ และลดความดันโลหิตลงครับ นมพร่องนะครับ หรือนมขาดมันเนยนะครับ ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยกิน นมขาดมันเนย หรือหากกินโยเกิร์ตนะครับ ให้กินโยเกิร์ตพร่องมันเนยครับ เพราะว่าจะเป็นแหล่งโปรตีนและแคลเซียมนะครับ ช่วยบำรุงกระดูกนะครับ และควบคุมความดันโลหิตได้ครับ 6นะครับ ปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้านะครับ ก็เป็นพวกปลาแซลมอนนะครับ ปลาทูน่า ปลาซาดีนนะครับ ปลาซาดีนนะครับ จะมีโปรตีนสูงและมีไขมันต่ำนะครับ จะส่งผลให้การรักษาความดันสูง คอเลสเตอรอล และไขมันนะครับ ที่สะสมในหลอดเลือดไปในทางที่ดีนะครับ และลดการเกิดหลอดเลือดอุดตันด้วยครับ 7นะครับ ถั่วนะครับ หรือธัญพืชไม่อบเกลือนะครับ ธัญพืชที่เราควรเลือกรับประทานนะครับ กินแบบไม่ควรอบเกลือนะครับ เพื่อให้ร่างกายไม่ได้รับโซเดียม นะครับ หรือว่าไม่รับเกลือตามมาเองนะครับ จะช่วยลดความดันสูงและลด คอเลสเตอรอลนะครับ ป้องกันโรคหัวใจได้ครับ แล้วก็ ทำให้หลอดเลือดขยายได้ครับ 8นะครับ น้ำมันพืชครับ ก็ให้เลือกรับประทาน น้ำมันพืชแทนน้ำมันสัตว์นะครับ เพราะว่า น้ำมันพืชจะดีกว่านะครับ เช่นน้ำมันมะกอกและน้ำมัน ที่มีไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะครับ ก็เป็น พวกน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่านะครับ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ทำให้หลอดเลือด หัวใจทำงานได้ดีขึ้นครับ ต่อไปเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมเป็นพืชสมุนไพรลดความดันนะครับ ที่มีสรรพคุณทางยาหลากหลายมากครับ และรักษาความดันสูงได้ และยังทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับ และลดความหนืดของเลือดได้ด้วยครับ ขิงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะครับ เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่ช่วยลดความดันได้ครับ และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อให้ความดันสูงดีขึ้นนะครับ 1คือครับอาหารรสเค็มโซเดียมสูงนะครับ คืออาหารที่ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วซอสปรุงครับ 2นะครับ อาหารหมักดอง ผักผลไม้ที่หมักดองหรือว่าปลาร้าครับ 3นะครับ อาหารไขมันสูงก็คือพวกเนื้อสัตว์ติดมัน ครับ 4นะครับ อาหารทอดนะครับ เช่นไก่ทอดปาท่องโก๋นะครับ 5ครับ อาหารทะเลกุ้ง หอยนางรมปลาหมึกครับ 6 อาหารที่ทำจากกะทิครับ เช่นแกงกะทิ หลนกะทิ ข้าวเหนียวมูนครับ 7นะครับ ขนมหวานนะครับ เค้ก คุกกี้ ลูกอมนะครับ เยลลี่ แยม ไอศกรีมนะครับ 8นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 9นะครับ เครื่องดื่มคาเฟอีนนะครับ เพราะว่าเครื่องดื่มคาเฟอีนนะครับ เช่นพวกกาแฟนะครับ จะมีคาเฟอีนนะครับ และจะมีสารกลุ่ม ไดเทอร์พีนนะครับ จะมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจนะครับทำให้หลอดเลือดหดตัวลง พอหลอดเลือดเราหดตัวลง ความดันเราก็จะสูงขึ้น นะครับ แล้วตอนนี้คุณแม่ดื่ม กาแฟเป็นกาแฟยี่ห้ออะไรครับ
มันไม่แน่หรอกบางทีก็เป็นกาแฟสด ที่ ส่วนมากก็จะซื้อมาปั่นเองอย่างนี้ไง
อืม
อืมแล้วก็ผสมใส่น้ำตาลสองช้อนช้อนหนึ่งใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งถ้าเป็นกาแฟดำอย่างเงี้ยนะ ไม่ ไม่เน้นว่ายี่ห้อไหนบางวันก็กินแต่ถ้ากาแฟที่เรากินตอนเช้าเนี่ยนะ บางทีก็กินบางทีก็ไม่กินแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟ เย็นเนี่ยแม่กินแล้วแม่รู้สึกเลย มันกินแล้วบางทีก็ง่วงนอน
รู้สึกแบบกระสับกระส่ายไหมครับ
นอนไม่หลับบ้างเป็นแบบว่าเป็นจุกๆต้นคอบ้างแต่บางทีลูกเขาซื้อมาแม่หนูซื้อมาเผื่อแม่ ก็ต้องดูดให้เขากินไปหน่อยนึง <chuckles> แต่กาแฟพวกนี้ก็ไม่เป็นไม่มีอันนั้นเท่าไหร่หรอก ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปกติเพราะว่าแม่ไม่ได้กินเยอะ อืม
ถ้ากินก็ให้กินน้อยๆนะครับ
ใช่กิน
ลดพวกกาแฟที่แบบเป็นพวก 3 in 1 แบบนี้ก็ควรลดควรเลี่ยงครับ
ใช่ตัวนี้มันก็มีไขมันเนาะมันมีนมเทียมมีอะไรเขาก็บอกอยู่ อ๋อ
แล้วก็ไม่ควรกินก่อนแบบไปทำงานแบบนี้นะครับเพราะว่าเรากินไปแล้วความดันเราสูงขึ้นเหมือนว่า
อืม ใช่ใช่เหมือนเมื่อวาน อะไรสูงไหม
ปกติ
อืมนี่แสดงว่าสูงแล้วนี่เมื่อเช้ายังไม่ได้กินยาเลยนี่เมื่อเช้ารีบรีบเห็นไหมลืมแล้วเนี่ยหัวใจเรามันอาจจะเต้นแรงไปหรืออาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นทันทีเลยนะ พอเรานั่งพักสักพักมันก็ลง ลดลง
ครับ ก็จะอยากให้คุณแม่ลดการดื่มกาแฟลงในตอนที่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าป้องกันแบบที่คุณแม่บอกว่าอาจจะแบบมีอาการกระสับกระส่ายหรือว่านอนไม่หลับนะครับ
อืม ใช่แม่ก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่อืม
เพราะว่า แล้วก็จะ ผลของคาเฟอีนนะครับก็ยังมีผลต่อแบบโรคตาต้อหินด้วยครับเพราะว่าจะส่งผลให้ความดัน
ต้อหินจ้ะ
ในตาสูงได้ครับ
เมื่อ2-3 วันก่อนมัน ที่ความดันแม่ขึ้นนะรู้สึกว่าแม่ก็ปวดตาด้วยนะ ได้กินยาลงได้กินยา2 เม็ดแล้วถึงอยู่ ยาที่เป็นเม็ดที่เขาให้มาเนี่ย ก็รู้สึกว่าดีขึ้นตอนนี้
อืมครับ แล้วต่อไปก็เป็นอาหารพวกแปรรูปนะครับ เช่นพวกหมูยอไส้กรอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารแช่แข็งครับ เพราะว่าอาหารจำพวกนี้จะมีโซเดียมสูงครับ
อืม
ครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับ อาหารที่ คุณแม่ควรรับประทานในโรคความดันโลหิตสูง และอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อ เป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ สรุปนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำธงโภชนาการของผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ใน 1วันนะครับควรรับประทาน
จ้ะ
คาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งนะครับวันละ8ทัพพี ผักวันละ4-6ทัพพีครับผลไม้วันละ3-5ส่วนนะครับ นมวันละ1-2แก้ว เนื้อสัตว์วันละ6ช้อนกินข้าวครับ น้ำตาลน้ำมันเกลือวันละน้อยๆครับก็คือลดหวานมันเค็ม6ต่อ6ต่อ1ครับก็คือน้ำตาลไม่ควรเกิน6ช้อนชา น้ำมันไม่ควรเกิน6ช้อนชา เกลือไม่ควรเกิน1ช้อนชาครับต่อวัน
อืม
และใน1วันก็ควรรับประทาน หรือดื่มน้ำนะครับวันละ8แก้วครับออกกำลังกายวันละ30นาทีนะครับ แล้วก็นอน7-9ชั่วโมงครับต่อวันครับ
แต่ ที่แม่ รับอยู่ทุกวันก็จำพวกอาหารหรือไอ้นี่นะแต่ข้าวนี่แม่รับไม่ถึงหรอก อืมอย่างมากก็ประมาณสี่ห้าช้อนสี่ห้าทัพพี
4-5 ทัพพีต่อวันใช่ไหม
ใช่ ได้แค่นั้น
ครับ
เพราะว่าตอนเช้านี่ก็ บางวันก็อยู่ในประมาณสามสองทัพพี อย่างมากที่สุดก็คือ สามทัพพีแล้วตอนเย็นตอนบ่ายนี่นะ ก็จะได้แค่สองทัพพี <laughs> อย่างมากได้แค่ห้าทัพพีวันหนึ่งนะสี่ห้าสี่ถึงห้า แต่พวกผักนี่ก็รู้สึกก็ได้อยู่ พวกผักผลไม้อย่างเงี้ย โอเค แล้วก็พวกขนมของหวานนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
มีมั่งก็ไม่เท่าไหร่
ถ้า
อืม
จะเป็นอีก แนวทางหนึ่งนะครับถ้าคุณแม่รับประทานอาหารนะครับครั้งหนึ่งรับประทานแบบ เช่นพวกข้าวแป้งแบบนี้นะครับข้าวกินได้ละครั้งละไม่เยอะใช่ไหมครับก็จะแบ่งเป็นมื้ออาหารมากกว่า3มื้อหรือเพิ่มไปเป็น4มื้อครับกินครั้งละน้อยๆแต่กินบ่อยครั้งครับก็จะช่วยให้เรากินครบได้ครับ
มันไม่หิวนะลูกมันไม่หิวถ้ามีตอนเย็นแม่ก็ นมหรือว่าผลไม้แค่นี้ก็อิ่มอยู่ได้จนถึงเช้าอะ
ครับ
มันคือร่างกายเรามันไม่รับพูดจริงๆนะมันรับได้แค่นี้
ครับเพราะว่าอายุเพิ่มขึ้นทีนี้ร่างกายก็ต้องการพลังงานลดลงนะครับ
ใช่อืม ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ออกกำลังกายเรา ทำงานแค่เนี้ยแม่ก็พยายามออกอยู่ทำงานนู่นนี่สังคมบ้างอะไรบ้างทำของตัวเองบ้าง ก็พยายามนะพยายามที่ว่าจะไม่อยู่เฉยๆนะ
ครับ
แต่มันก็ยังได้แค่นี้อ่ะ อืม
ครับ
แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้ากินเยอะ ถ้ารู้สึกว่ากินได้เยอะขึ้นหน่อยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นทันทีเลย อืม ถ้าคุมได้ก็อยู่ประมาณ60ถึง58 60นี่แม่ว่าพอดีอยู่นะ
ครับ
แต่ถ้าเกินนั้นในช่วงนี้แม่ก็เกินมาแล้ว3 กิโลแล้วตอนนี้
อืมประมาณ63
63แล้ว แต่ก็มันก็รู้สึก กินกินเยอะขึ้นนั่นแหละ
อืม
รู้อยู่รู้ตัวเองว่ากินได้เยอะขึ้นแต่ข้าวนี่ไม่ถึงหรอก อาจจะเป็นผลไม้เป็นผักเป็นขนมเป็นอะไรไปเพิ่มขึ้นไปเงี้ยมันก็จะแต่รู้ว่ามันกินเยอะขึ้น
ครับกินจำพวกผักและผลไม้เยอะขึ้นก็ได้ครับ
ค่ะ อืม น้ำหนักมันก็เลยเพิ่มขึ้นมา ไม่ได้ออกกำลังด้วย
และ <chuckles>
อืม
แล้วก็จะฝากเรื่องว่าหนึ่งมื้อนะครับ กินอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่ส่งผลต่อโรคความดันสูงของเรานะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคุณแม่
ค่ะ
ก็อยากจะฝากพรุ่งนี้คุณแม่ว่างไหมครับ
พรุ่งนี้ว่างอยู่ค่ะพรุ่งนี้อยู่
จะมีโครงการที่ศาลาที่
จ้ะ
เดิมนะครับ
อืม
ประมาณ8 โมงครึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้
อยากจะเชิญคุณแม่ไปร่วมโครงการด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ลงชื่อไว้แล้วจะไปอยู่ จ้ะ อันนี้ลงชื่อไว้แล้วจะไป
ครับ ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอ
อาจจะพรุ่งนี้เจอ